ครับอะไรนะครับ
มองเห็นใช่ไหมครับผมมันมัน
ไม่ค่อยเห็นครับ เห็นเป็นบาร์โค้ดอยู่ตอนนี้
งานบาร์โค้ด บาร์โค้ดเลยบาร์โค้ด อ่า
ขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานเพราะจริงๆพี่กัฟนี่ก็เป็นสายเลโก้มาตั้งแต่แรกนะ
ใช่ ใช่ครับผมเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับเลโก้มาค่อนข้างหลายงานแล้วครับผมและครั้งนี้ happy เป็นพิเศษเพราะว่าเราเป็นแฟนของเอ่อการ์ตูนเรื่อง One Piece ด้วย
อืม
ครับผมแล้วเขามา collab กันก็รู้สึกว่าสานฝัน มากๆชอบครับเอาเอาความจริงไหมครับ
ชอบไหมคะตัวละคร
เอาความจริงค่ะ
จริงๆชอบตัวโกง <laughs> ใช่จริงๆชอบชอบตัวโกงในเรื่อง One Piece ครับผมใช่ใช่เพราะ
เออ แต่วันนี้ก็คือ
แต่ว่าวันนี้ character เขามีมาให้เลือกแบบตามตามเอ่อ live action ไงครับผมเขาอาจจะมีให้เลือกประมาณสี่ตัวห้าตัวอะไรอย่างนี้ครับจะจะให้ผมแต่งเป็นนามิก็ไม่ไหวครับ
อ่า
ใช่
เราก็เลยไม่ดี
ใช่ก็เป็นลูฟี่ดีกว่าถ้างั้น
เมื่อกี้คือก็ คุณช็อปเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็นิดนึงครับผมเรา
ยังไม่ที่บ้านยังมีที่เก็บ
ก็จริงๆก็ไม่มีครับผมเพราะว่าของเก่าก็ยังไม่ได้ต่อด้วยครับผมก็อาจจะรอบ้านเสร็จอะไรเสร็จก่อนก็มีห้องก็เดี๋ยวจะเริ่มต่อแล้วครับ
ไปอยู่กับเจมีไนน์เมื่อกี้เจม
รอบ้านเหมือนกันแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้อยู่คอนโดนะครับมันที่ที่เก็บมันไม่มีครับเดี๋ยวขนย้ายยากอีก
อ่ะฝากแฟนๆนิดนึง
โอเคได้ครับผมก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมแถวนี้นะครับก็สามารถแวะมาชม Pop Up Store ได้นะครับผมก็อยู่ถึงวันที่ห้าสิงหาคมนี้นะครับผมแฟน One Piece แล้วก็แฟน LEGO ไม่ควรพลาดครับผมรับรอง happy แน่นอน
แต่เขาขออนุญาตถาม moment น่ารักน่ารักของเพื่อนเราพี่เนเน่
ครับ
เขาน่ารักกันมากเขา
สุดๆ
สุดๆเลย เราเก็บอาการไม่อยู่เหมือนกันวันนั้น
เออ
ใช่เราเป็นเราเป็นตัวแทนตัวแทน
หมู่บ้านเหรอคะ
แบบว่า
ใช่ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนคนในฮอนั้นแล้วกันเงี้ยครับผมเพราะว่าหลายๆคนผมคิดว่าก็น่าจะแบบอยากกรี๊ดเหมือนกัน ใช่ผมก็เป็นตัวแทนให้ทุกคนเลยแล้วกันนะกรี๊ด
พี่กัฟเห็นไหมคะว่าคลิปไวรัลมากเลยนะคะว่า
ไวรัลสุด
ตอนนั้นเราทำ
อ๋อใช่
คุณเสื้อฟ้าคือยังไงคะเออ
ยืนตบมือ
ใช่ใช่ใช่น่ารักน่ารักดีน่ารักดีครับผม
ในตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคือแบบโห
เราให้ฟังได้ไหม
ความหวานของเพื่อนเนี่ย
ๆถ้าเป็นหัวเราะ
เอ่อเอาจริงๆแหมไม่อยากพูดเยอะ
อ่า
เอาเลย
พูดได้เลย
เราเราก็มีโอกาสได้เคยเห็นซีนอะไรแบบนี้มาบ้างแล้วผ่านตาบ้างแล้วค่ะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบมีโอกาส ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกัน ก็ก็นับว่าเป็น moment อีกหนึ่ง moment ที่น่ารักของเพื่อนๆครับ
ความหวานที่เราเคยเห็นกับความหวานที่เห็นอยู่หน้างาน มันเท่าๆกันเลยไหมคะ
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ก็เป็นคนหวานๆคู่ที่หวานๆน่ารักน่ารักอยู่แล้วคอยเติมแบบกำลังใจให้กันคอยเติมแบบพลังงานให้กันอยู่แล้วน่ารักน่ารัก
เห็นมี moment ซึ้งๆด้วยร้อง
ร้องไห้เลย
อ๋อใช่เอาจริงๆเป็นผมผมก็ ก็อยากร้องนะบางทีแบบเห็นเห็นเห็นแบบ moment เพราะว่าเราเราก็เห็นแบบ ตั้งแต่วันแรก ๆ ที่แบบเขาเขาเริ่มอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็เออเห็นเพื่อนมาถึงจนถึงทุกวันนี้ได้เป็นทางที่แบบเพื่อน happy เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy กับเพื่อน
แปลว่าตลอดเวลาเขา support กันมาตลอด
ใช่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 
อืมความรู้สึกเราที่ยืนอยู่ตรงนั้นเรายินดีหรือว่ารู้สึกแบบอย่างอื่นพี่กราฟ
ไม่เพราะหลายคนเนี่ยอยากรู้ว่าตอนยืนอยู่ตรงนั้นหน้าที่หน้าที่คนเห็นพี่กัฟแล้วตอนนั้นคือพี่ฟิวพี่กัฟรู้สึกยังไง
ก็ยินดีด้วย อ่ะมันก็ยินดีด้วยแล้วก็แอบทำตัวไม่ถูกด้วย เพราะว่าทุกทุกคนนั่งไงครับแล้วผมยืนอยู่คนเดียวในฮอลล์แล้วมันเป็นจังหวะที่แบบสปอตไลท์มันส่องมาผมก็เออดีใจกับเพื่อน
เป็น
แต่จริงๆอ่ะซีนมันอ่ะมันจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับผมคือตอนแรกอ่ะจริงเราต้องนั่งข้างใน
อ๋อ
แล้วใช่ตอนแรกเรานั่งข้างในครับผมแล้วจริงๆไบร์ทต้องนั่งข้างนอกแล้วซีนเราเราก็ได้รับบีฟมาแหละว่าแบบเอออย่าย้ายที่นะเขาบอกมาแค่ว่าอย่าย้ายที่นะ ให้อยู่ตรงนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อะไรในงานหรือเปล่าแต่ว่าเราดื้อไงครับ
เออ
ใช่
ระบบ
เราก็เลยโดนเซอร์ไพรส์
เราก็เลยโดนเซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์งั้นเลย
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยตอนแรกเพราะตอนแรกอ่ะผมต้องนั่งติดกับเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติของไบร์ทตอนแรกเราก็นั่งตรงนั้นแหละแต่สักพักพอไบร์ทเข้ามาเราก็เห็นเออเผื่อไบร์ทอยากจะคุยกับเพื่อน
เพื่อนอ่ะ
เราก็เลยเออขยับมาที่นึงแล้วให้ไบร์ทไปนั่งตรงนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยพอภาพที่แบบเขาเตรียมเอาไว้มันออกมาเลยกันว่ามันต้องผ่านเราไปก่อน เขาก็เลยเออเป็นเราต้องลุกออกไปอะไรอย่างงี้
เพราะเพลงนี้พี่กัฟเป็นเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยปะ
ใช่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 ครับผมก็เหมือนกับเป็นเป็นพระเอกในในจอกับพระเอกในชีวิตจริง
โอ๊
อ่า
ย
สุดท้ายเราแพ้พระเอกในชีวิตจริงเลย
ก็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 ต้องแพ้อยู่แล้วก็ต้องแพ้อยู่แล้ว
แพ้แล้วต้องไปยืนข้างๆเลยนะ
อ่ายืนดีใจยืนดีใจกับเขา
ไม่แต่ซีนนั้นก็คือหมายถึงว่ากัฟก็ตกแฟนๆได้เยอะเหมือนกันนะว่าเอ็นดูเออเขาเอ็นดูน้องคนนั้นอะไรเงี้ย
ก็เหรอครับ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากที่เอ็นดู
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาบอกว่า
ชาวบ้านครับชาวบ้านหนึ่ง
เพราะว่า
ไม่เพราะเขาบอกเขาอะเอาเอาซีนมายำว่าแบบ คนมีคู่จะต้องมีพี่กัฟ ไปอยู่กับทุกคู่เขา
สตีฟใช่ไหมครับ
ตี
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็ตลกดีนั่นก็เป็นแบบ moment เออพอเรามานั่งดูที่คลิปที่พี่ๆเขาทำเนี้ยเออเราก็ไปไปอยู่เป็นกกคหลายๆคู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ตลกดีน่ารักดีครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับในซีนที่พี่เนเน่จับมือขึ้นมาชาวเน็ตบางคนก็ไม่เข้าใจบอกว่าโอ๊ยไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยที่พี่กัฟได้เห็น
เข้าใจเข้าใจแต่คืออย่างที่ผมบอกคือจริงๆอ่ะภาพมันจะไม่ได้ออกมาแบบนั้นคือจริงๆเขาจะเป็นแบบเออเหมือนไบร์ทนั่งอยู่แล้วเรานั่งข้างในแล้วเขาจะแบบทำเป็นยื่นมาเล่นกับเราแล้วค่อยออกมากับไบร์ทแล้วเราก็จะได้นั่งอยู่ตรงนั้นแต่เราดันไปสลับที่มันก็เลยจะมันจะแย่กว่านี้ภาพมันจะออกมาไม่สวยกว่านี้ถ้าเกิดแบบข้ามหน้าผมไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ถูกแล้วแหละ
พี่เนเน่ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้
ไม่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 พี่กัฟพี่กัฟ
ไม่เพราะจริงๆพี่กัฟ
อ๋อพี่เนเน่ก็ไม่ได้ซี
เพราะจริงๆพี่กัฟเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเพราะแบบหลายคนห่วงความรู้สึกว่าเอ้ยกัฟจะรู้สึกไง
อ๋อไม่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 ชิลครับชิลเราก็มาดู moment น่ารักน่ารักของเพื่อน
หัวเราตอนนั้นเป็นยังไง
อะไรนะ
เสียงในหัวเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เขินเขินเขิน
ไม่ได้บอกว่าอยากให้มีบ้างนะอย่างงี้ป่ะ
เขาบอกเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวอวด
เอ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวอวด
อ
ใช่มีดูบ้างเนาะ
ครับ
อ่าอ่าล่าสุดก็คือเห็นว่าบริจาค
ครับ
จากให้ค่ะ
อ่าใช่ครับผมก็บริจาคเนื่องในโอกาสน้ำท่วมกับเอ่อให้ทางพี่พี่ชายแดน ครับผม
เราเห็นปัญหาน้ำท่วมที่มันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าปีนี้ที่มันหนักขึ้นมากกว่าเดิมค่ะพี่ครับรู้สึก
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
อ่าเป็นห่วงยังไงบ้าง
เป็นห่วงเป็นห่วงแล้วกันครับผมเพราะว่าเอาจริงๆอ่าเราก็มีพี่ๆแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนที่แบบเอออยู่ในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยผมเรามีโอกาสที่จะช่วยในส่วนไหนได้แล้วก็พยายามจะช่วย
อืม
จริงๆพี่กลัฟติดตามข่าวสารนะคะว่าแบบ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆมันไม่ติดตามไม่ได้จริงครับถึงไม่ติดตามมันก็จะเด้งขึ้นมาบนฟีดให้เราแบบได้ได้ติดตามอยู่ดี
ว่าแบบ
อืมเราเห็นเราเป็นห่วงในจุดไหนมากที่สุดคะสำหรับน้องท่วมเอง
พอเรา
โอ้โหเอาจริงๆก็เป็นห่วงทุกส่วนนะเพราะว่าหลายๆส่วนเขาก็มีแบบปัญหาที่แบบเออมันค่อนข้างจะยากในจุดของเขาละกันเราก็เป็นกำลังใจให้เขาคอยแบบ support ในทางที่แบบเราจะทำได้ดีมากที่สุด
เราเคยประสบปัญหาน้ำท่วมในชีวิตเราไหมคะพี่ครับ
ผมโชคดีละกันอย่างอย่างช่วงตอนน้ำท่วมปีห้าสี่อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยู่แถวพระรามสองตรงนั้นก็ไม่ค่อยโดนเนี่ยครับ
แต่พอเห็นภาพแล้วก็เข้าใจความรู้สึกเขาเนาะ
ใช่แล้ว ใช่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 ก็คิดว่ามันมันก็เป็นปัญหาที่แบบเออเราเราเห็นมาหลายๆปีแล้วซึ่งเห็นว่ามันค่อนข้างหนักจริงๆกับผลกระทบเงี้ยผมเราก็พยายามจะช่วย ให้เต็มที่
คิดว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับสำหรับผู้ประสบภัยเอง
อืมสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วกำลังใจมั้งครับ
อืม
ผมว่ากำลังใจเป็นหลักเลยแหละอย่างแรกคือ ชีวิตเรามันขับเคลื่อนด้วยแบบแรงใจอะครับอืมมันก็ต้องมีกำลังใจก่อนถึงจะมีแบบแรงไปทำอะไรต่อๆไปอีกอะไรอย่างนี้
อืม สำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ชายแดนเราก็เป็นห่วงเหมือนกันเราไป support ตรงนั้นเราเห็นขออนุญาตนะคะการสูญเสียแล้วมันสะเทือนจิตใจเราแค่ไหน
ใช่ใช่ใช่ อืมก็สะเทือนจิตใจนะผมคิดว่าความความรุนแรงมันอาจจะไม่ใช่คำคำตอบที่ดีที่สุดด้วยเราเราก็ไม่ไม่ได้อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นด้วยก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย
อืมพอ
โดยเร็วไวครับ
พอเห็นน้ำใจรวมกันค่ะคนไทยช่วยเหลือกันเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
อ่าใช่ ไทยนี่รักสงบ
อืม
รวมใจกันครับผมใช่ดีมากดีมากเราก็ได้เห็นอีกหลากหลายมุม ที่แบบเออในประเทศไทยมันก็ยังมีความแบบเออความสามัคคีความรักใคร่กันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจมากๆที่แบบเห็นคนไทยแบบกลับมารวมพลังกันอะไร
อ่ะอยากให้ฝากให้กำลังใจหน่อย
เป็นกำลังใจหน่อย
โอเคได้ครับผมก็เป็นกำลังใจให้เอ่อทั้งเรื่องปัญหาอุทกภัยด้วยแล้วก็เรื่องปัญหาชายแดนด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนเอ่อเจอทางออกที่มัน คลี่คลายที่สุดแล้วก็สันติที่สุดด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในทุกฝ่ายแล้วก็พยายามจะ support ในส่วนที่เราทำได้ ด้วยครับผม
ICONSIAM ขอความ
อันนี้เขาไล่เราป่ะครับเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่ไล่
เขายินดี
โอเค
คุณลูกค้าคุณลูกค้าคนสำคัญ
ใช่ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
โอเค
ได้ครับ
ค่ะ